One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
Okay, party people in the house. Okay, in, in, in the house. Okay, party people in the house.
สวัสดีครับ ยังอยู่ในเบียร์รีวิวนะครับของ Beercyclopedia นะครับก็คลิปเมื่อกี้นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคิรินนะครับตัว draft beer นะครับต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่เอ่อดีเลยนะครับต้องบอกว่าดีเลยนะครับใครมีโอกาสนะครับ ผมว่าแถวแถวฮ่องกงนะครับสิงคโปร์ เอ่อเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมีให้กินกันเมืองจีนก็น่าจะมีนะครับผมก็ เอ่อสำหรับพี่ไทยเราก็เศร้านิดนึงนะครับหาหาหาเบียร์แปลกๆกินยาก นะครับผมอ่ะตัวถัดมานะครับที่เมื่อกี้บอกกันไว้ว่าเราจะข้ามฝั่งไปเลยนะครับผมก็ เอ่อเดี๋ยวเราจะข้ามไปนะฝั่งยุโรปนะครับซึ่ง เอ่อเบียร์ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับก็จะเป็นเบียร์ตัวนี้ครับ นี่นะครับผม Murphy นะครับ Irish Stout นะครับผมต้องเป็นบอกว่าเป็นเบียร์ที่เป็น Stout นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเอ่ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับของโลกนะครับเนี่ยเบอร์หนึ่งแน่นอนนะเขาไม่มีใครเถียงว่าเป็น Guinness นะครับ เอ่อแล้วก็จะมีเออเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัว Coopers นะครับที่เป็น Extra Stout นะครับส่วนตัวนี้เนี่ย Murphy ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น Irish Stout ที่ เอ่อเป็น Irish นะครับแท้ๆ นะครับผมแล้วก็เขามีอายุนะครับอ่านจากในเว็บไซต์เขาบอกเขามีอายุมายาวนานนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับผมก็จากตระกูลเมอร์ฟี่นี่แหละครับก็ค่อยๆสืบทอดเล่ากันมานะครับว่ามีอายุเท่าไหร่อะไรยังไงมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงในยุคปัจจุบันนะครับก็รู้จักเบียร์ตัวนี้ได้ยังไงนะครับอ้อเบียร์ตัวนี้ได้มาจากไหนก่อนนะครับเบียร์ตัวนี้ได้มาจากประเทศฮ่องกงนะครับผมก็เป็นรุ่นน้องนะครับที่เอ่อเขาไปฮ่องกงนะครับแล้วก็เอามาฝากนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่เอ่อเมืองไทยก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับอ้อพูดเรื่องนี้นิดนึงนะครับสำหรับเบียร์ที่เมืองไทยไม่มีขายผมเชื่อว่าเอ่อ เรานะครับเอ่อสามารถไปอย่างตอนนี้นะครับไปสิงคโปร์นะครับไปฮ่องกงนะครับก็ราคาก็ไม่ได้แพงแล้วบางคนบอกโหไม่เอาเบียร์ที่เมืองไทยมีขายต้องบอกว่าบางยี่ห้อเนี่ยเบียร์ดังๆนะครับก็ไม่เข้ามาเมืองไทยนะครับผมผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็น เอ่อต้องบอกว่าเป็น tester แล้วกันนะครับเป็นนักชิมเนี่ยก็บอกว่าพยายามหาที่มันวาไรตี้และก็หลากหลายนะครับเผื่อเพื่อนๆที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเนี่ยนะครับฮ่องกงสิงคโปร์ญี่ปุ่นนะครับเกาหลีพวกเนี้ยนะครับก็มีโอกาสก็ไปลองชิมกันนะครับเพราะในเมืองไทยเนี่ยถ้าเอาแค่ในเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะครับความวาไรตี้ก็จะยังไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับผมนี่คืออธิบายให้ฟังก่อนนะครับบางคนบอกโหไม่เอาไม่เอาเบียร์ในเมืองไทยมารีวิวก็จะค่อยๆทยอยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญคือมันเป็นที่อารมณ์ของคนชิมด้วยครับว่าวันไหนอยากจะกินอะไรนะมีอะไรอยู่ด้วยตอนนี้ที่บ้านมีเยอะมากนะมีหลาย ผมว่าน่าจะมีประมาณเกือบร้อยนะครับยี่ห้อนะครับแต่ว่า ไม่น่าถึงประมาณห้าสิบนะครับประมาณห้าสิบยี่ห้อนะครับแต่ว่าก็มีหลายๆประเภทคละคละกันไปอยู่ที่อารมณ์ของคนชิมว่าอยากชิมอันไหนด้วยนะครับผมก็เอ่อพูดถึงตัวนี้ต่อนะครับ Murphy นะครับ Murphy เนี่ยนะครับลา เอ่อขนาดนะครับก็หนึ่ง pint นะครับกระป๋องยาวนะครับผมแอลกอฮอล์อยู่ตรงนี้ครับตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็น stout เอ่อที่อยู่ใน stout แท้ๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ เอ่อดีไซน์ของกระป๋องนะครับทำได้สวยงามมากนะครับครีมตัดดำนะครับเอ่อสวยงามครับแล้วก็มีรูปโล่ตรงนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าเขามีมาร้อยกว่าร้อยห้าสิบกว่าปีก็เนี่ยครับหนึ่งแปดห้าหก นะครับผม โอเคอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นอีกอันนึงนะครับที่หลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปของการทำ Black and Tan นะครับตัวนี้ก็เอาไปทำ Black and Tan ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไว้หมิวมีโอกาสนะครับจะทำให้ดูกันนะครับผม โอเคมีอะไรอีกล่ะที่ต้องพูดถึงเบียร์ตัวนี้นะครับอ้ออีกอันนึงนะครับที่สำคัญของเบียร์ตัวนี้ก็คือนี่ครับ มันมีลูกเหล็กอยู่ข้างในนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์ของเบียร์เอ่อ bitter นะครับหรือว่าเบียร์สไตล์ stout ที่มาจาก Ireland นะครับหรือมาจากอังกฤษนะครับหรือมาจากโซนนั้นนะโซนยุโรปนะเพราะว่าเขาจะให้ฟองนะครับที่หนานุ่มเป็น creamy top นะครับเดี๋ยวลองรินชิมกันเลยนะครับแก้วแน่นอนครับ bitter นะครับกับ stout นะครับก็คงต้องเป็นอันนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ที่เราจะชิมเนี่ยก็คงต้องบอกว่าอย่าไปเทียบกับ Guinness Draft นะครับที่เรากินในบ้านเราไม่ได้นะครับจริงๆ Murphy เขาก็มี draft เหมือนกันนะครับถ้าตัวนี้จะไปเทียบ Guinness ก็คงต้องเป็น Guinness กระป๋องนะครับหรือ Guinness ขวด นะครับโอ้โหเสียง นะครับเสียงมาเลยนะครับเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเขามีการอัดไนโตรเจนลงไปด้วยนะครับทำให้มันเป็นแบบนี้ครับ นะครับ พอมันไปอัดไนโตรเจนลงไปปุ๊บเนี่ยฟองที่มันเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นฟองลักษณะนี้ นะครับ เหมือนตัวของ เอ่อจอห์นสมิธนะครับที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ นะครับต้องบอกว่าตัวนี้จะรอนานกว่าเพราะฟองสวยสวยมากนะครับตอนนี้ ที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้ฟองสวยมากนะครับ เอ่อไม่เหมือนกินเนสด้วยนะครับ นุ่ม กว่านะครับแล้วก็ดู ดูต้องบอกว่าดูแน่นกว่านะครับเอ่อบอดดิงตันก็ยังไม่ไม่สวยเท่านี้นะครับสำหรับฟอง นะครับผมเดี๋ยวผมจะรอให้ฟองเขาค่อยๆเอ่อไล่ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นกันก่อนว่ากลิ่นได้ไหมนะครับแต่สีเนี่ยตอนนี้นะครับเชื่อว่าคงยังไม่เห็นสีกันเดี๋ยวเอากลิ่นก่อนแล้วกันครับ อือหือกลิ่นกลิ่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่า กลิ่นออกออกไหม้เลยนะครับกลิ่นเหมือนเวลาเรา เราเผา เผาใบไม้อะครับใบไม้แห้งแล้วเราไปเผาแบบนั้นเลยนะครับหรือว่าถ้าใครที่นึกไม่ออกเนี่ย ให้นึกถึงกลิ่นควันบุหรี่ นะครับ แต่เป็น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 ควันบุหรี่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ควันบุหรี่ซะทีเดียวนะครับเป็นเหมือนแบบ ใบไม้แห้งๆแล้วไหม้นะครับ อืมนะครับเป็นใบไม้แห้งๆนะครับแล้วก็ไหม้ไฟนะครับแล้วมันจะเหมือนเวลาเราไปไปค่ายลูกเสือไปตั้งแคมป์ก่อกองไฟนะครับก็จะมีกลิ่นใบไม้ไหม้ขึ้นมาก่อนกลิ่นแบบนั้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับฟองเขาจะค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับอ่ะโอเคสีแล้วนะครับทีนี้น่าจะเริ่มเห็นกันแล้วนะครับต้องบอกว่าสีเนี่ย เอ่อเป็นไปตาม เอ่อเขาเรียกอะไรครับเป็นไปตามตำรับนะครับของ Stout เลยก็คือดำเข้มนะครับทึบแสงเลยนะครับมองไม่เห็นเลยเนี่ย นะครับมองไม่เห็นเขาเรียกว่ามองไม่เห็นแสงที่ทะลุมาจากกล้องเลยนะครับฟองนะครับต้องบอกว่าฟองเนี่ย เนี่ยนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ เนียนจริงๆนะต้องบอกว่าเนียนจริงๆนะครับสองนิ้ว นะครับเนียนมากนะครับผมก็เอ่อ ต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัว Guinness เองเนี่ยยังไม่มีเป็นกระป๋องนะครับมีแต่แบบขวดนะครับซึ่งฟองก็จะไม่ได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวถ้าเป็นเบียร์ดำอะนะครับดำจริงๆนะครับก็จะมีเอ่อตัว Schwarzbier นะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วของเยอรมันนะครับ เอ่อเป็น Schwarzbier ขวดขวดสีดำๆนะครับฉลากแดงๆหน่อยเนี่ย นะครับตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็น Schwarzbier นะครับ ก็จะดำเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัว Coopers ที่เป็น Stout นะครับฟองก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี Fuller's นะครับตัว Porter นะครับ London Porter นะครับตัวนั้นก็จะเป็นเบียร์ดำเหมือนกันแต่ฟองก็ไม่ใช่แบบนี้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อฟองนุ่มจริงๆนะครับนุ่มจริงๆนุ่มจริงๆเนี่ยนะครับ ชิมเลยดีกว่า นะครับ อืม โอเค นะครับผมก็ เอ่อ เอาที่อะไรก่อนดีล่ะนะครับมัน ที่งงไปเนี่ยเพราะว่ามันดีนะครับก็เลยก็เลยก็เลยงงไปนิดนึงนะครับเริ่มต้นจากจากกลิ่นก่อนนะครับจากเมื่อกี้ที่มีกลิ่นของความของความไหม้ไหม้มาอย่างเดียวเนี่ยพอดื่มไปเนี่ยนะครับจะมีกลิ่นของเขาเรียกว่ากลิ่นคั่วกลิ่นไหม้ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าจะตามมาด้วยกลิ่นเหมือน เหมือนคาราเมล นะครับคาราเมลนะครับหวานๆตามมานิดๆนะครับกลิ่นคาราเมล นะครับแล้วก็ ความซ่าน้อยมากนะครับความซ่าเนี่ยก็เป็นสไตล์เอ่อ Irish Stout เลยนะครับหรือว่าใครนึกไม่ออกเนี่ยนะครับก็คล้ายๆ Guinness นะครับคล้ายๆ Boddingtons นะครับแบบนั้นเลยนะครับผม ฟองนุ่มมากดูข้างนี้นะครับ นุ่มจนขนาดแบบอย่างนี้เลยครับคล้ายๆกินพวกแบบคาปูชิโน่เลยนะครับ กาแฟคาปูชิโน่ ขมน้อย นะครับเป็นขมแบบ ขมจางๆเลยนะครับถือว่าเป็น เป็นถ้าเทียบกับตัว ผมว่าตัวเนี้ย นะครับ เอ่อ เอาไปเทียบกับ Guinness Guinness นะครับ draft ที่เราที่เราไปซื้อกินกันได้เลยในบ้านเรานะครับ มันมัน มันใกล้กันมากนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นของความ กลิ่นของการคั่วนะครับ roasted เนี่ยมันมันเด่นกว่านะครับถ้าเป็น Guinness เนี่ย เอ่อต้องบอกว่า balance จะถ้าเป็น draft นะ balance จะดีกว่านี้ แต่ถ้าผมบอกเลยนะครับแบบตรงๆแบบไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะถ้าเป็น Guinness ขวดเนี่ย ส่วนนี้ไม่ได้นะครับกระป๋องยังไม่เคยกินนะครับแต่ถ้าเป็นขวดเนี่ย Guinness ที่เป็นขวดในบ้านเรานะครับ อันนี้ดีกว่าเยอะนะครับ อืมนะครับตามนั้นเลย กลิ่น คาราเมลนะครับจางๆบางๆนะครับ เอ่อนำที่กลิ่นกลิ่นคั่วนะครับ ดื่มง่ายนะครับผมผมผมว่ามันดื่มง่ายนะครับกับแอลกอฮอล์ระดับนี้เนี่ยนะครับถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าเป็น stout ที่ดื่มง่ายนะครับเอ่อ body light นะครับ body เนี่ยฟองเนี่ยเขาดูหนานุ่มสีดูดำนะครับแต่พอดื่ม body ไปเนี่ย เอ่อความซ่าไม่มีพอความซ่าไม่มีปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีความหนึ่งแล้วมันจะไม่กัดลิ้นนะครับพอไม่กัดลิ้นปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเวลาเราดื่มไปคือดื่มง่ายดื่มคล่องนะครับแล้วโล่งนะครับโล่งตลอดทางนะครับผมไม่มีไม่มีไม่มีความรู้สึกเหมือนแบบบางครั้งมันมันมันหนักแน่นเกินไปนะครับอันนี้ไม่มีเลยนะครับฟองยังฟองยังดีอยู่เลย นะครับผมยังสวยอยู่เลยนะครับก็ สำหรับตัวนี้นะครับไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาบอกว่านะครับมันมันดีจริงๆนะครับแล้วมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็น competitor นะครับกับ Guinness นะครับก็จริงๆนะครับผมเอาไว้มีโอกาสนะครับถ้าผมได้ได้ได้ลอง Guinness ตัวที่เป็นกระป๋องแบบนี้นะครับ จะเอามารีวิวให้ดูว่ามันสู้อันนี้ได้หรือเปล่านะครับผมก็ เอ่อเนี่ยนะครับจริงๆในกระป๋องมันจะมี ลูกกลิ้งแบบนี้ นะครับช่วยช่วยทำให้มันเกิดฟองแบบนี้นะครับผมก็ยังไงลองหาทานกันดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฮ่องกงมีนะครับเอ่อสิงคโปร์มี เอ่อญี่ปุ่นมีเกาหลีมีนะครับไทยไม่มีนะครับผมก็วันนี้นะครับไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นเบียร์อะไรนะครับติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมานะครับว่าเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
Okay, party people in the house. Okay, in, in, in the house. Okay.